โรงพยาบาลสงฆ์ร่วมกับภาคีเครือข่ายเปิดสถานชีวาภิบาลและกุฏิชีวาภิบาล ณ วัดทับคล้อ สวนพระโพธิสัตว์ จังหวัดพิจิตร นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีเปิดสถานชีวาภิบาลและกุฏิชีวาภิบาล วัดทับคล้อ สวนพระโพธิสัตว์ อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสถานที่ดูแลพระอาพาธระยะท้าย ดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิง ผู้ป่วยระยะท้าย รวมถึงผู้สูงอายุติดบ้าน ติดเตียง โดยให้การดูแลอย่างเป็นองค์รวมครอบคลุมทั้ง 4 มิติอย่างต่อเนื่อง ในการนี้พระเดชพระคุณพระราชสิทธิเวที รองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร เป็นผู้มอบโล่เชิดชูเกียรติให้กับหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานสถานชีวาภิบาลและกุฏิชีวาภิบาล ซึ่งมีโรงพยาบาลสงฆ์ โดยมีนายแพทย์อภิชัย ศิรกุลจิรา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ เป็นผู้รับมอบโล่เชิดชูเกียรติดังกล่าว ทั้งยังเป็นผู้มอบรถเข็นและเวชภัณฑ์ยา เพื่อใช้ในการอุปัฏฐากพระภิกษุอาพาธและดูแลผู้ป่วยต่อไป ทั้งนี้มีคณะทำงานกุฏิชีวาภิบาล โรงพยาบาลสงฆ์ และผู้แทนจากองค์กรภาคีเครือข่าย เข้าร่วมในพิธีเปิด ณ วัดทับคล้อ สวนพระโพธิสัตว์ จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2567